สวัสดีค่ะ วุฒิพรใจหาญค่ะ ทำงานเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเหนือดวงขนส่งค่ะ
สวัสดีครับ ผมพิษณุอดุลสารพันธ์ครับ เป็นพ่อของน้องพระทูและน้องเวหาครับ ปัจจุบันทำร้านสเก็ตบอร์ดครับ C2 Skate Shop ครับผม เริ่มจับคุกคีกับสเก็ตบอร์ดก็ประมาณขวบ 5 เดือนหรือขวบ 6 เดือนเนี่ยครับ เขาทำครั้งแรกเนี่ยโอกาสที่มันไม่ได้มัน 100% อยู่แล้ว คือโอกาสพลาดมันสูง เรา แค่คอยประคองเขาหรือว่าจับเขาคอย support เขา แต่ถ้าพอครั้งแรกผ่านไปครั้งที่2เขาจะปรับตัวของเขาเอง ว่าวิธีการยืนอย่างนี้อย่างนี้ โอกาสพลาดก็จะน้อยลง เราก็จะ support เขาน้อยลงค่อยๆ แล้วก็ค่อยปล่อยครับผม
ก็ดีใจกับเขาค่ะที่สิ่งที่เขาชอบทำมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องคนอื่นได้ แล้วก็ดีใจที่เขาทำแล้วมันประสบความสำเร็จมาจนถึงตอนนี้ค่ะ
ผมก็เกินคาดหวัง เกินกับทุกอย่างเลยครับ มันคือของขวัญชิ้นพิเศษแค่นั้นเอง หลังจากนี้เป็นยังไงอนาคตเป็นยังไงถ้า เขาไปต่อเราพร้อมสนับสนุน
คือเห็นการเรียนของที่เนี่ยเป็นการเรียนผ่านเกม ผ่านการได้ลองทำแล้วก็คือแม่คิดว่าถ้าเกิดว่าทำอะไรเป็นระบบ คือเป็นขั้นเป็นตอนได้อะค่ะเขาก็น่าสามารถเอาไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้ เริ่มแรกคือเรียนที่สาขาพาราไดซ์ค่ะ ใช่ค่ะเริ่มแรกคือพี่พัทูเรียนก่อน เรียนตอน2 ขวบนี่ก็เห็นพี่ไปเรียนค่ะแล้วก็แบบพี่มาเต้นให้ดูมีเพลงมีพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งอะไรพวกนั้นนะคะใช่ค่ะเขาก็จะคอยมาสอนน้องว่าแบบเนี่ยนะข้างในนะมีของเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบไปคุณครูที่สาขาค่ะเขาก็ สอนให้ต่อจิ๊กซอว์ชวนเล่นของเล่นอ่านนิทานให้ฟังก็เลยแบบคุ้นเคยมากรอแค่เวลาถึงเวลาก็เรียนเลย ใช่ค่ะไม่ต้องมีเหตุผลอื่นเลยค่ะ อย่างพระทูเนี่ยค่ะจะเห็นเลยว่าเขาจะสามารถทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนได้ สามารถบอกได้ว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวช่างสังเกตมากขึ้น ได้สมมติเห็นภาพวาดก็จะบอกได้ว่ามีอะไรบ้างในนั้น อย่างเวหาเนี่ยค่ะเขาค่อนข้างเป็นเด็กที่มีสมาธิค่อนข้างดีเหมือนกัน เขานิ่งเขานั่งเรียนได้อย่างในซูเปอร์เทนนะคะจะมีคนชมเยอะมากว่าน้อง2 ขวบจริงเหรอ ทำไมน้องตอบรู้เรื่อง น้องตอบคำถามได้ น้องเหมือนจับประเด็นคำถามได้ แล้วก็ตอบได้ตรงคำถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่คิดว่าหลักๆน่าจะมาจาก ที่นี่ซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเขาเข้าไปเรียนกับ teacher โดยที่ไม่มีคุณแม่ เขาสามารถตอบคำถาม teacher ได้ ทำตามขั้นตอนที่ teacher บอกเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีคนถามแม่เยอะที่นี่เรียนอะไรค่ะ แม่ก็จะอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นการเรียนผ่านการเล่นนะ เป็นขั้นตอนในการแบบ ให้เขาได้รู้จักคิดผ่านกระบวนการในการเรียน บางคนเขาก็จะไม่ค่อยเข้าใจว่ามันจะได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าถามแม่แม่ว่ามันได้มากค่ะ แล้วมันก็จะไปอยู่ข้างในตัวเขาอะค่ะ วันหนึ่งที่เขาเจอกับปัญหาหรือเจอกับอะไรที่มันต้องใช้ทางแก้ หรืออะไรที่มันต้องเป็นขั้นเป็นตอน แม่เชื่อว่าเขาจะทำได้ คือ อยากให้มาลองค่ะ <laughs> ทั้งหมดทั้งมวลคืออยากให้มาลองก่อน แล้วถ้ามาลองแล้วจะรู้ว่าที่เนี่ยมันมีมากกว่าการเรียนจริงๆอะค่ะ มันได้อะไรมากกว่าที่เราไปเรียนที่อื่นนะคะ
ลองมาที่นี่ดูครับรับรองว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีครับผม ครับ